กูจะทันแล้ว กูจะทันแล้ว ຂາດຕະລິງແລ້ວບັດນີ້ທຸກຄົນ. ຍິງໂປ້ງ ໝູມັນກໍແຕະແລ້ວບັດນີ້ ເຮົານຳໝູຢູ່ຫຼຸມພຸ້ນ ເຂົາຍິງຢູ່ນີ້ແຫຼະ ມັນແລ່ນມາແນວນີ້ ໝູນະ ເຮົານຳນະ ນຳຢູ່ພຸ້ນ. ເອົາ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ເຊົ້າທຸກຄົນ ດຽວອອກໄປຫາລັດເສົາມື້ເຊົ້າແລ້ວກະ ພໍດີມື້ຄືນນີ້ການເລາະລົງມາກະບໍ່ພໍໄປເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ຝົນຕົກ ຝົນຕົກຕອນລົງມາຫັ້ນແລ້ວມັນມີເຫັນໄປເລີຍ ແລະຕອນເຊົ້ານີ້ເຮົາຊິອອກໄປຫາລັດເສົາກ່ອນນະ ຊິລົງໄປທາງອັນປ່າກະສະພຸ້ນທຸກຄົນ ຟ້າກາຍປ່າກະສະໄປພຸ້ນນະ ດຽວຕິດຕາມໄປເບິ່ງນຳກັນ ຊິໝານຫຍັງແດ່ມື້ເຊົ້ານີ້. ດຽວຊິລົງໄປຫາຍິງຢູ່ພູ ຢູ່ຫຼຸມພູພຸ້ນນະ ຢູ່ໂກນພູພຸ້ນ ນີ້ ຄ່ອຍໄປຟາກນັ້ນກໍໂຫພູ ຟາກທາງບ້ານຟ້າພູ. ປ່າທາງນີ້ນີ້ມັນເປັນໂຫພູທຸກຄົນນະ ບໍ່ຄືປ່າທາງບ້ານເວງນະ. ປ່າທາງບ້ານເວງນີ້ຊິເປັນດົງທັງໝົດ ບໍ່ມີພູ ປ່າທາງບ້ານເວງນະ ມັນເປັນດົງທັງນັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າປ່າທາງນີ້ນີ້ມີຕັ້ງແຕ່ພູນະ. ເວລາໄປຫາຍິງກະມີແຕ່ຂຶ້ນພູລົງພູທາງນີ້ນະ ເມື່ອຍຜູ້ເຈົ້າອີກ. ໄປທາງບ້ານເວງແລ້ວມີແຕ່ໄປຕາມດິນເພງຕະຫຼອດ ບໍ່ເມື່ອຍໄປເລີຍທາງນັ້ນ. ທາງສັດນີ້ປາດ ຄືຊິແມ່ນທາງຟານຕອນນີ້ທຸກຄົນ ເລັບຂີ້ຫີນນີ້. ລົງມາຮອດໂກນແລ້ວທຸກຄົນ ລົງມາຮອດຫຼຸມແລ້ວຕອນນີ້ນະ.
เห็นอมกินทุกคนนะ เห็นอมกินหมากอันนี้นะ หมากกะเบา เม่นกินก็มีนะ ตัวนั้นฮอยเม่นกินนะ เป็นป่องไปเลยเม่นกิน โอ้ นี่กกมันอยู่นี่ ยังดกเด้อทุกคนนะ ยังดกนะ แต่ว่าไกลๆ อยู่พี้นะ ดกซะดก เฮามาไกลแล้ว มีคนเขียนหมายทุกคนนะ หมายห้ามเอา ห้ามเอา เขาเขียนซั่น ตัวนี้มันอยู่เขตอันบ้านฟ้าภูทุกคน บ้านห้วยโดนนะ เฮามาตอนนี้ โอ้ ทุกคนนะ กำลังนำฟานอยู่นะ ชาวบ้านพะยิงก่อน จักแม่นเพ้อนะยิงอยู่แถวนี้ ตกอยู่นี่ เฮาก็นำฟานอยู่ ขนาดฮอยมันนะ ห้ามฮอยแล้วนะ ทั้งหมูทั้งฟานแตะออกอยู่ยุบหั้นนะ หั้นนะ หมูก็สองโตนี่ เบิ่งฮอยมันนะ หมูสองโตแล้วก็ฟานโตหนึ่ง แล่นไปทางเดียวนี่นะ หั้นนะ ไม้จนหักแล้วนะ มันไปทางนี้แหละ ชาวบ้านเขายิงนะนี่ ยิงโป๊ก หมูมันก็แตะแล้ว บัดนี้เฮานำหมูอยู่หลุมพุ้น เขายิงอยู่นี่แหละ มันแล่นมาแนวนี้ หมูนะเฮานำนะ นำอยู่พุ้น มันอยู่ในยุบนี่ กำลังเฮายุบเฮานำตอนนั้น ตอนเห็นฮอยมีในทางนะ ไปนำต่ออีกก่อนทุกคนเลย มันแล่นมันแตะแล้ว มันตื้นเลยบัดนี้นะ จักสิทันมันหรือบ่นะ มันแล่นไปตามป่ากระซาดนี่ทุกคน มันแล่นขึ้นไปเสื้อตะลิ่งพุ้น คือสิทันแล้ว คือสิทันแล้ว ขาดตะลิ่งแล้วบัดนี้ทุกคน คือสิทันแล้ว คือสิทันแล้ว มันเป็นยุบอยู่ลุ่มนี่นะ เฮาลงบ่ได้ มันป่ากระซาดทุกคนนะ ยุบทั้งหมด เอา ตอนนี้เฮากะได้ขึ้นมาจากอันป่ากระซาดแล้วทุกคนเลย นำพะนำฮอยป่าแปนนะ นำฮอยป่ากระซาดมาละไปลิบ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 แล้วละบ่ ฮอยฟานนะ อลูดอยู่ทุกคนเลย เมื่อตอนมื้อเช้านี่นะ เฮานำและนำตอนมันแล่นเฮายุบหั้นนะ เฮาฮอดยุบหั้นละพัด เขายิงบัดนี้นะ จักแม่นชาวบ้านเขายิงพี้เลย แล้วแตะไปเซ แตะอ้อทั้งหมูทั้งฟานอยู่ในยุบหั้นนะ เสงกุกไป อ้อบ่ได้ไกลแต่เฮาดอก แล้วก็เฮาเห็นฮอยมันแล้วก็นำขึ้นมาต่ออยู่บ่อนนั้น นำมาต่อบ่อนป่ากระซาหั้น นำป่ากระซาก็จักไปทางเลยทุกคนนะ มันไปไวนะ มันป่าแปน มันไปตามป่ากระซา มันไปตามตะลิ่งนะ เฮานำบ่ทันมันทุกคน เห็นฮอยมันน่ะเป็นทางเป็นทางอยู่ แฮ้วเฮาแล้วจั่งเอามาเซออีกทุกคนเลย บ่อนทางที่เฮาเห็นมื้อนี้นะ เอามายายเซอหลายๆ โลดนะ นี่หากะได้บ่ หากะได้แฮ้วห้าด่าง สิเอามาเซออีกประมาณ 10 ปลายพู้นแหละ สิเอ็ดมาเซอนะ มันทางมันหลายกะด้อนะ เฮ็ดเซอจนลัดหน้าลัดหลังโลด เห็นตั้งแต่ฮอยมันทุกคนเลย เฮาขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็พอดีฝนตกทุกคน บ่ายโมงทุกคน ออกมาตั้งแต่ 7 โมงเช้า ตอนนี้บ่ายโมงนะ เยอะเข้าจนเส้นย้อยๆ ตอนนี้นะ โอ้ ฝนนะตกแฮงแล้วทุกคนนะ เสียงกุกๆ มาพุ้นนะ เมากระโตนอยู่ อยู่โกนภู ตกแฮงเลย เอา มาฮอดนี้ละ ยิงกระเหาะทุกคนนะ คือว่าตกแล้ว ยิงละ หางตีนแดกๆๆๆ คือละแม่นมันซัก เออนะ ได้แล้ว ถือแล้วทุกคนนะ ได้กระเหาะมาแล้ว อยู่เปิ้นนี่ ขึ้นมาเพิ่นเบิ่งเฮาลกโลอยู่ ฮะ ป้อ ตัวใหญ่เลย นี่ ตัวกระเหาะทุกคนเลย หางยาวปะนะ นะ เอ๊ะ ทุกคน ได้กระเหาะมาเนี่ย กระเหาะทุกคนเลย บ่ถือโหคักอะไร สอดปุดเลย พอโคตรใหญ่ทุกคนนะ เห็ดซีนทุกคนนะ กินดิบก็ได้เห็ดนี่นะ เอา กลับที่พักก่อนทุกคนเอ้ย บ่ไหวนะ หิวข้าวทุกคน ไปต่อบ่ไหวแล้ว เมือที่พักก่อน หากินข้าวอยู่บ่อนก่อน ขึ้นมาฮอดกลางด่านพอดี 2 โมงครึ่ง โอ้ ไม่รู้ว่าไปทุกคน นำฮอยฟาน นำพะนำเป็นตะพอเลยนะ ฮอยไม้มายอมไป มายอมไป ฮอยไม้ไปตลอด โย นำไปเรื่อยๆ เลยนี่ก็ จนว่า ตอนนี้ก็เลยเที่ยงมาแล้ว 2 โมงแล้ว เอา เดี๋ยวเมือหากินข้าวอยู่ที่พัก เมือหาลาบกระฮอกกินอยู่ที่พักนะ ได้กระฮอกตัวเดียว ของว่าเราได้แจ้งเกิดซะเนาะ โดนชาวบ้านคุมกำเนิดซะก่อน กำลังนำเฮาไปนะ ตอนมันเฮาไปค้างอยู่ในยุบพุ้น มันเฮาไปจึ้งอยู่ในยุบพุ้นแล้ว ตอนเฮานำทำอิฐ ฟาดจักเพ้อไปยิงอยู่เคอ แตะจวกไปสิ ทั้งหมูทั้งฟาน ฮอยหมูก็สองโต ฮอยฟานก็ตัวหนึ่ง แตะออกนะหั้น กำลังแก้ส่งจอบเข้าไป มีชาวบ้านเขายิงเคอหั้น บ่ได้ซ้ำ นำไปต่อก็บ่เห็น บ่ทันมัน ป่ากระซะแปนกระแลนอยู่ มันไปไว หลังจากเฮากลับมาฮอดที่พักแล้วก็ปั้นทุนกินข้าวก่อน แล้วก็บัดนี้สิมาเฮ็ดกินกระเหาะทุกคนเลย พอดีตอนค่ำๆ สิมาจี้กระเหาะเฮ็ดลาบ มายังเลยมื้อเช้า <laughs> เป่าไทยก็มามื้อนี้ทุกคน ให้เพิ่นออกไปหาลัดแลง
ตลกไปเลย
แต่ถ้าเพิ่นมาแล้วก็พอดีกินข้าวแลงนำกันเลย โอ้ มันงามนะ
ทุกคน หลังจาก
มันมาตึก
แล้วก็มา
ข้านี่
ไปเบิ่งว่าสิเฮ็ดกิน กินกระเหาะทุกคน ก้อยกระเหาะ บ่ได้ลาบแล้วมื้อนี้ อ่ะ ไปเบิ่งกันเนาะ
งามมันจะเห็ดก็
โลเอาบ่เฮ้ย
ก้อยกระรอกแล้วมันนี่เท่เลย
ก้อยกระหอกนี่
ก้อยกระรอก
ก้อยเอาบ่
ตัวเดียว ลาบหรือก้อย ก้อย
ก้อยแล้ว
ก้อยก็ได้ ลาบก็ได้
ตัวใหญ่อยู่เนาะ กระหอกมุม
เฮาได้ตัวก้อนตัวเทิกใหญ่กว่านี้ได้ ตัวนี้ตัวแม่ ตัวนี้เขาบัง เอาแม่ม่านนี่นะ นมบ่ใหญ่
หมดโสดแล้วบ่ซั่นนี้ กระหอกแม่
ตัวแม่มันโสดแล้ว
จนโหมดแล้วเนาะ
ก็ได้
เอาเลยครับ นะ เอาหม้อพอดี เอ็ดคือเขานั่นนะบ่ เอ็ดคือโตเพื่อว่า เขาเอ็ดตั้มบ่ เขาเอาแต่เก้านะ เอ็ดตั้มนั่นน่ะ ผู้หนึ่งไปพัดได้ปลากั้งบ่ ได้ปลากั้งไป ไปเห็นตั้มถือกระแตนะ เป็นเอากระแตปลาปลากั้งไว้เชื่อตั้มเนาะ
ก้อย
ก้อย
ฮะ บ่ มันไปได้ไว้ยำ ต้มสดบ่จ๊ะ
ทุกมาแล้วเหรอ เห็นแล้วโง่นะ เห็นหมดละ
รับผู้บกยังมากินผู้บก
บกลงไปทางเห็นเลยเนาะ
ผู้บกเนี่ย เออ ไอ้พวกนั้น เออ มันนอนลงทางไหนก็ ข้ามทางไหนขึ้น ลงไปทางบ้านประเทศมันเห็น โอ้โห
ไม่แกะเลย
ได้แต่ความนี้สิมันเห็นคัก เย็นแท้
ก็เพิ่นเอาจังซี่ เอามาใบเอาซีนมันบัดนี้ทุกคน ปิ้งกระรอก
เอาออกก่อนเนาะ
ยัง ลูกมัน ยานเด้อ ท่านสุกเลย เอายาวๆ เลยเด้อเฮ้ย เอาเบิ่งมุมมันหน่อยเด้อ เดี๋ยวมัน เอามุมมันฮอดกลางคืน ก้อยกระรอกวันนี้บ่าวไทยเอ้ย
ดีเลยกินก้อยกระรอก
บ่มาน
อาหารสุดยอดแล้วแต่เฮาก้อยกระรอก
โชคบ่ถืกกับหมูกับฟาน
เฮ้ย
เป็นแนวนั้นได้ โชคถืก มีอยู่หมูฟานทางนี้ มันมีได้มัน
เบิ่งคลิปต้นสไตล์ที่เฮ็ดเหี้ยวหมู ตะแก้วก็ตะแก้ว มันเฮ็ดเจ๋งเจ๋
ต้องเอายิ่งเหี้ยวกระเจกระเจ
เอาเบิ่งมาตะแก้ว
ฮะ ซอยแล้วแล้วบัดนี้ทุกคนนะ ก้อยกระเหาะน้อยหนึ่ง กระเหาะตัวเดียว เอามะนาวมาซอยซิ กระดูกมันเอา เฮาใบเอาโทษศีลมันแล้วก็กระดูกมันก็เอาไปต้มเอ็ดน้ำสดต่างหากอีก
นี่จะมันจะมือนี่ เอาขี้น้อยกับขี้ม้อนเนาะ น้อยขี้ม้อนนี่คิดมันเป็นตะมืดตะมืดขี้น้อย
นี่ส้มบุญ
ได้อยู่แล้ว เอา คือบ่แฟด
มึงเอากับ เอาโทรศัพท์ในนั้นอัพอยู่นะ อัพต่อเดียว
บ่ฮอดเลยเลย
เอาบ่ได้ทัน ทันแล้วนะเฮ้ย
บ่ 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 เฮ้ยบ่ บ่มีผักเนาะ เอาตัวนี้ไปก่อน
ผักหอมห่อบ่ได้มา ผักหอมห่อ
หอมผัก เอ๊ะ
แม่ง
เอาเลย มันจะเป็นจอยลอยอยู่ มีมะขิดผงนะ ได้มะขิดผงครับ มา ชิมก่อน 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 โอเคละ
อย่าเอาไป เอาไปเกอปลาแล้วนะ
โอ้ สุดขึ้นมากับเขา
แนวกินเฮาพร้อมแล้วทุกคนเลย ก้อยกระเหาะ สี่คนนะ
ก้อยกระเหาะดี
พอดีนายพรานเพิ่นก็มาเบิ่งโง่ มาจอบโง่ แต่มานอนนำเดียวอยู่ในถ้ำนี่ บ่าวผู้ไทยก็บ่หมานคือเก่า บ่าวผู้ไทย
ดิ บ่หมานคือเก่า
มา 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 ก้อยกระเหาะเฮาพร้อมแล้ว ลงมือก่อน
จางบ่น้ำต้ม เจอแล้วบ่
ตื้มเอา ตื้มเกลือเอา คันจาง บ่าวผู้ไทยได้บ่หนังอยู่บ่
ตื้มมึงบ่
สูตรแปดแล้วได้
ได้ ได้ ตื้มได้บ่
เข้ามา เข้ามา
ถ้าสีปันเศร้ามันเศร้ายังไม่ได้กินเด่น
ซื้อมามันนั้นซื้อซินเฮซ้ำ หวานล้น
คักอยู่ทุกคนเลย ก้อยกระรอก ฝีมือของบ่าวสินนี่อร่อยจริงๆ บ่าวหลาน บ่าวผู้ไทยจูบหัวมือป๊อกแล้ว
ครับแล้ว
มีเยอะเผ็ดที่ได้
เอาอยู่
มันมีได้
ข้าวมันได้ต่ำ
มันมีได้มะขิดผง มะขิดห้าวเสือคักอยู่ ข้าวกะบ่มีติบเซอร์ทุกคน ผันนึ่งหลาย ซ้ำเฮ็ดละว่านย้อนสาวเทง
เอาปลาเป็นกองมันก็มีฮอดโลแล้ว ได้อยู่
เอ็ดคำเขาใหญ่ๆ อ่ะ เอาตัวเดียว
ง่ายมันคือแซ่บ ง่ายแล้ว
เอากินข้าวยากแล้ววันนี้ทุกคนเลย เนี่ย จังได้บ่าวผู้ไทย หาก้านกบบ่มื้อแลงนี่
จังหวะต้องเบิ่งนี่แหละ
จังหวะ
ข้าวยากแล้วพัด เป็นสีดาวฝั่งขึมคือเว้า
เออ กินข้าวอิ่มเลยจังหวะเลย
เออ
เนาะ โอเคทุกคน เดี๋ยวหาอาบน้ำอาบในพักผ่อนก่อนบัดนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีผู้เหลือหลาย แนวเลิกก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เดี๋ยวพบกันวิดีโอหน้าทุกคน ไปก่อน บ๊ายบาย